พ่อของแม่ด้วย ครับ พี่ดาวมีอะไรจะกล่าวกับครูน้ำไหม รักและคิดถึงก็ได้1 2 3จะรักและคิดถึงเหมือนครูน้ำค่ะ ค่ะพี่กาย จะเป็นเด็กดีหรือจะเป็นเด็กดื้อคะ ต่อไปนี้ รักครูน้ำไหม บีเวอร์บีวี มีอะไรจะกล่าวกับคุณครูน้ำไหมลูกเล็กไว้นิดนึงนิดนึงข้าว่าดื้อไหมต้องเป็นอีกสิบ่ดื้อบ่ซ้นแน่สิเสียฟังเอา1 2 3
หนูรักครูน้ำมากค่ะ
โอ้เก่งจังเลยคามิล่ะคะ พี่ปันปัน อันนิดนึงนิดนึงนิดนึงเอาบัดเสียงโทรศัพท์บัดโทรหากันเลียอยู่ได้ล่ะ หนูรักครูน้ำค่ะส่งมาหาครูไหวไหมหนูรักครูน้ำค่ะเอาโทรหาไผ่โทรหาครูไหวโทรหาครูน้ำ 1 2 3แก้มแก้มกวินธิดา ตายแล้วลูกฉัน นิดนึงนิดนึงนิดนึงเป็นพี่หมิวแล้วเป็นพี่ป.4 แล้วต้องกล้าแสดงออก
รักครูน้ำค่ะ
จะเป็นเด็กดีไหม ค่ะ พี่หมูแดง
รักครูน้ำมาก
มาค่ะมีอะไรอีกไหม
จะเป็นเด็กดี ของพ่อแม่
หนูสัญญาค่ะ
อยากค่ะ
เก่งมากค่ะพี่อิงนิดนึงลูกบ่น้ำตาตื่นขึ้นกันได้ลูกสาวคนนี้ก็ได้ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนิดนึง1 2 3ฮึบ หนูรักคุณน้ำค่ะ จะเป็นเด็กดีค่ะ คนสวย
ครูน้ำมีความสุข
โอ้เยี่ยมมากเลย น้องขา ให้พูดให้ฟังนิดนึง คุณครูน้ำ จากไปนี่จะคิดถึงไหม
คิดถึง
หนูจะเป็นเด็กดีไหมคะ รักคุณครูน้ำไหมเอ่ย รักครูอะไรนะ
ครูน้ำ
รักครูน้ำค่ะ
รักครูน้ำค่ะ
เก่งมาก พี่คนโต โตสุดในโรงเรียน อ่านเลยลูก1 2 3
ขอบคุณครูน้ำที่คอยสั่งสอนพวกหนู
ขอบคุณครูน้ำที่สั่งสอนพวกหนูค่ะอ่านให้จบค่ะ อ่านให้จบเลย1 2 3
ขอให้ครูน้ำมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง
รักนะคะ
รักครูน้ำ
เอาต่อเอาลายต่อไปลูกลายต่อไป
ขอให้ครูน้ำ เด็กที่ไม่ดื้อเหมือนพวกหนูค่ะ
อาย ได้ยินบอกคุณน้ำขอให้คุณน้ำไปเจอเด็กที่ไม่ดื้อเหมือนพวกหนูดื้ออยู่เหรอคะลูก คุณครูว่าไม่ดื้อเท่าไหร่นะยังพอไหวจากที่คุณครูเคยเจอมาโรงเรียนของคุณครู400กว่าคน มันดื้อกว่าพวกเรามากเลยนะ ของพวกเรานี่ยังบอกได้อยู่นะคะ พี่โอชี คุณครูประจำชั้นปีที่แล้วคุณครูน้ำ วันนี้พี่โอชีเป็นตัวแทนของห้องหน่อยพูดเก่ารักครูน้ำดังๆให้ครูฟังหน่อยเร็ว ดังๆเอารักครูน้ำครับ
รักครูน้ำครับ
เย้ เยี่ยมมาก จะคิดถึงไหมจะคิดถึงครูน้ำไหม ดังๆจะคิดถึงครับ โอ้ยคิดถึงหน่อยเนาะ มา เอาปีนี้คุณครูน้ำประจำสั้น เขาสอนอยู่จะสีเอื้อจังไหนเดิน พูดให้ฟังหน่อย
พูดอะไรอ่ะ
พูดให้ครูน้ำชื่นใจหน่อยเร็ว อยากเบ้ายังกะเบ้า
บอกบ่ออก
อะไรนะ เบ้าบ่ออกมันเป็นยังไงถึงเบ้าบ่ออก ไม่รู้ รักเขาไหมล่ะ รักไหม รัก
นะครับ
รักมากไหม
ครับ
โดนครูน้ำกอดสักทียังนี่ โดนกอดไหม โดนครูน้ำกอดหรือยัง เว้ยอยู่อนุบาลคู่มันคู่กอดสุขคนอยู่เด้ บ่ได้บ่เคยแปะหน้าของคู่จะคนบอกเคยแปะหน้าชั้นเรียนครูไหวไหม เคยแปะไหม เคยแปะแล้วทำไมจะไม่เคยโดนกอด ให้นะว่า รักไหมคะ รักคุณครูคนนี้ไหมลูก คุณครูก็รักพวกเราเหมือนกันนะคะ มันก็ตื้นตันใจแหละคุณครูรู้ดี มันพูดไม่ออกแล้วมันจุกอยู่ในอก คุณครูก็จะรักแล้วก็จะ คิดถึงพวกเราเสมอใช่ไหม ใช่ไหม
เว้าโลดบ่มีหยังดอกจะไปห้องไปแม่น่ะแม่ทอ
ไม่เป็นไรเอาเลย
ครูขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ รักแล้วก็เชื่อฟังคุณครูนะคะ ครูก็จะรัก และจะกลับมาคิดถึงเหมือนเดิมค่ะ
มาใครอยากกอดเข้ามาเลยใครอยากกอดมาเข้ามาใครอยากกอดเข้ามาค่ะ มาค่ะใครอยากกอดเข้ามาลูก มาลูกมา กอดเอาเลย กอดไว้ให้แน่น พวกหนูสัญญา รู้แหละว่ารักนะคะ รักแหละดูออกเชิญนั่งที่ได้ค่ะ